ในเรื่องของความสวยความงามให้กับสาวๆอีกด้วย
อ่ะพี่โน้ตช่วงนี้ทำงานหนักมาก เอาเอา
ช่วงนี้งานเยอะมาก
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินค่ะกระเป๋า
เอาตังค์ไปไหน
ครับช่วงนี้ก็ทัวร์คอนเสิร์ต
นะคะ หรือว่าจะเป็นทรัพย์สินของมีค่าในรถของคุณนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงค่ะคุ้มครองไปถึงการทำศัลยกรรมด้วยนะคะ
ครับทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยอย่างเมื่อคืน เราเล่นดึกวันนี้เราก็มาที่นี่ต่อนะครับ
เอาตังค์ไปไว้ไหนพี่โน่
สำหรับท่านไหนที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
เอาไป สวนทานตะวันหมด <laughs> อะไร
วันนี้สาวๆนะคะที่มีการซื้อก
มันใช้เงินกี่ล้าน
ไม่หรอกครับมันก็ไม่ได้แพงอะไรแต่ว่า
รมธรรม์กับทาง ทีคิวเอ็มค่ะสามารถที่จะลุ้นรับกระเป๋าในฝันค่ะ ที่อยู่ข้างๆดิฉันตรงนี้ บนเวทีตรงนี้นะคะมูลค่าใบละ
เมื่อก่อนบ้านเราก็หนี้เยอะ
ห้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะขีดเส้นใต้ค่ะถึงความอลังการของกระเป๋าใบนี้เอาไว้นะคะ
นะครับเราก็ ที่หามาได้แล้วก็จ่ายหนี้เดิมแล้วเราก็ เออซื้อที่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวท่านไหนที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวสามารถที่จะมารับกันได้ด้านหลัง
เหมือนสร้างสร้างหนี้จะได้หาเงินเยอะๆ
เปล่าครับตอนนี้ก็หนี้ก็ใกล้หมดแล้วล่ะ
เวทีนะคะตอนนี้นะคะ งานของเราค่ะดำเนินงานมาตลอดทั้งวันค่ะตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของงานเราแล้วด้วยนะคะ
ซื้อเพิ่มมากกว่า ครับคงไม่อยากเป็นหนี้แล้วล่ะ ครับ เป็นหนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับ
เบื่อแล้ว
บ้านบ้านนี้เสร็จหมดแล้วเคลียร์หนี้หมดแล้ว
ทางบริษัททีคิวเอ็ม Insurance Broker จำกัด
บ้านที่
หมดแล้วครับหมดแล้วครับตอนนี้จะเหลือเออ
ค่ะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนด้วย
เหลือที่ เหลือที่ที่อยากได้เหลืออยู่ประมาณ
รวมไปถึงค่ะ ขออนุญาตขอบคุณค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
ประมาณล้านกว่าบาท
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ
ขอโทษนะคะน้องโตโน่ตอนที่เป็นหนี้เป็นเยอะแค่ไหนอะคะตอนที่
ที่ให้เกียรติค่ะวันนี้
สิบแปด
ตอนนั้น
มาในงานเปิดตัวของเรา
ล้านครับ
สิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน
กับทางทีคิวเอ็ม
แปดล้าน
ใช้เวลานานแค่ไหนครับกว่าจะมาหมด
Motor for Ladies ประกันภัยรถยนต์สำหรับคุณผู้หญิงนั่นเองค่ะ
โอ้
แล้วก็ขอขอบพระคุณทางทีคิวเอ็ม
สิบแปดล้านนี่
ด้วยนะคะ ที่จัดงานครั้งนี้ที่มอบสิ่ง
ผม
ห้าปี
ดีๆให้กับสาวๆนั่นเองค่ะ
ห้าปีครับประมาณห้าปี
ตอนนี้เหลือล้านเดียว
เอาละค่ะตอนนี้นะคะทิ้งท้ายกันไว้แต่เพียงเท่านี้ละ
ใช่ไม่ครับเอ่อ
ร้านนี้คือ
มันหมดไป
กันค่ะ
ร้านใหม่
แล้วสิบแปดล้านนั้นมันหมดไปแล้วแต่ว่าไอ้นี่คือที่ซื้อที่
สำหรับสาวๆท่านไหนที่สนใจรวมไปถึงหนุ่มๆนะคะสามารถที่จะซื้อให้เพื่อคุณที่คนรักกันได้
นี่คืออันใหม่ เป็นไงคะความ
สอบถามกันได้เพิ่มเติมนะคะที่หมายเลขหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
ความมานะของเราหนี้หมดแล้วอะไรเงี้ย
ก็
ค่ะ ดิฉันขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ดีใจครับเพราะว่า
วันนี้มารับหน้าที่พิธีกรต่อในช่วงที่สองนะคะ
เราเรารู้ครับว่าตอนที่เป็นหนี้
ไว้เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ทางทีคิวเอ็ม
ตอนที่คุณแม่เป็นหนี้แล้วทุกข์ใจขนาดไหนครับ
Motor for Ladies ลาไปก่อนไว้เจอกันสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
เราก็ดีใจที่แบบ ได้ซื้ออะไรที่ท่านอยากได้ให้ท่านในตอนที่คุณแม่ในตอนที่ครอบครัวผมอยู่กันครบอะครับตอนที่ยังไม่เสียคุณพ่อคุณแม่ก็แบบสดใสมีความสุขวันหนึ่งพอเสียคุณพ่อไปก็นอกจากจะเสียใจแล้วก็ต้องเสียสิ่งที่คุณพ่อเคยซื้อให้วันนี้ผมโตขึ้นผมมีโอกาสได้ทบทดแทนบุญคุณท่านแต่แต่ว่าการซื้อของให้ท่านมันไม่ได้หมายความว่าเราคือราคาของของมันไม่ได้หมายความว่าเรากตัญญูหรือไม่กตัญญูนะครับแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่ทำไปถ้าท่านมีความสุขผมก็ผมก็ดีใจผมก็มีความสุขอย่างผมเห็นท่านถ่ายรูปกับสวนทานตะวันมาอย่างเงี้ยครับได้ไปดูสวนทานตะวันได้ปลูกพวกเอ่อต้นเฟื่องฟ้าหรือว่าเวลาที่คุณแม่มาขอว่าขอไปทำบุญเราโอนเงินไปให้ท่านได้ไปทำบุญไปทำบุญพม่าไปทำบุญอะไรเงี้ยถ้าท่านมีความสุขผมก็ยินดีครับตัวเราเองเราก็ถ้าเอาตรงๆเราเราไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่หรอกว่า ว่าตายแล้วไปไหนอ่ะ เราสนใจแค่ว่า ตอนนี้เรายังมีโอกาสได้หายใจอยู่ถ้าเกิดว่าทำให้คนรอบข้างมีความสุขได้เราก็อยากจะทำ
ในวันที่ปลดปลดหนี้สิบแปดล้านหมดในความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นอืมเป็นยังไง
ภูมิใจไหมพี่โน่หรือแบบ โล่งแล้ว
โล่งนะอย่างอย่าง ตอนที่เราได้เดินเข้าไปในบ้านของเราอ่ะ ที่ซื้อให้ท่านอ่ะ ผมจับหมดเลยนะจับผนังจับราวบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับคือ แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณแม่ผมไง คุณยายผมก็ยังได้อยู่ด้วยจนท่านเสียได้มาอยู่บ้านหลังใหม่ ผมก็ ผมก็ชื่นใจครับ
ภูมิใจไหมคะ
ผมก็ภูมิใจใช่ครับผมดีใจคือ ตอนเด็กๆอ่ะเราตอนที่บ้านเป็นหนี้ตอนที่เสียคุณพ่อเนี่ย เราเคยบอกกับคุณแม่ไว้ตั้งแต่เรา สิบขวบสิบเอ็ดขวบครับว่าเออเดี๋ยวจะ เอากลับคืนมาให้ แม่ก็จะคิดว่าเราเป็นคำพูดของเด็กๆอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ฝังใจเรานะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะใช้วิธีไหนแต่ตอนนั้นก็รู้แค่ว่าอยากจะทำให้คุณแม่สบายใจขึ้นอะไรเงี้ยพอเราโตขึ้นมาแล้วเรามีโอกาสได้ทำแล้วมันเป็นจริง ผมก็มีความสุขนะครับ
ก็ทำได้
ครับ
เมียไม่มีไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ ครับ เมียเมียไม่เป็นครับ
เมีย เออแม่ไม่แม่ไม่ว่าแล้วเนาะเมียไม่มีไม่เป็นไร
อะไรนะครับ
แบบมีหลานมีอะไรอย่างงี้พี่โน่
ไม่เป็นไร
<laughs>
ตอนนี้ ผมว่าพักไว้ก่อนเลยดีกว่า <laughs> ผมจะพักยาวอยู่เหมือนกันคือหมายความว่า
อ่า
ตัวเราเองก็ ก็ต้องยอมรับนะว่าแบบ ด้วยเวลาด้วยงานตอนนี้ ด้วยใจเราด้วย คงยังไม่ดี ถ้าเอาใครมาแบบ มันยังไม่ดีหรอกครับ
อืม
ตั้งใจทำงานครับก็
อืม
ตอนนี้ผมก็มีความสุขที่เห็นเพื่อนมีความสุขคือ คือเพื่อนในวงผมอย่างเงี้ยครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกคนมีเงินไปเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแฟน
อืม
ตัวเราเองเอาตัวคนเดียวไง
อืม
เราได้เห็นภาพนั้นเราก็มีความสุขไปด้วยครับคือพวกเขาก็เป็นเหมือนครอบครัวผมครับ
อืมเห็นบอกว่าเวลาที่ไปโชว์เมื่อเมื่อก่อนที่วงยังไม่ดังอะไรเงี้ย
ครับ
เอาเงินส่วนตัวของตัวเองที่ที่ได้ให้เพื่อนในวงด้วย
ใช่ครับเพราะว่า เขาเป็นเหมือนกับครอบครัวผม ถ้าผมอิ่มผมก็อยากให้เขาอิ่มกับผมนะครับแล้วที่สำคัญคือ ตัวเราเองเรา เรากินข้าวจานเดียวเราก็อิ่มใช่ไหมครับเงินเราจะต้องห่วงอะไรนักหนา ในเมื่อเราสามารถที่จะให้เพื่อนเราอิ่มไปกับเราด้วยอ่ะมันก็ควรทำแล้วที่สำคัญ ในวันที่ผมล้มในวันที่ผมเจ็บในวันที่ผมแย่ เพื่อนผมวงผมก็ไม่เคยไม่เคยทิ้งผมไปไหนนะครับวันนี้วงเรามีชื่อเสียงขึ้นวงเรามีงานที่มากขึ้นได้เงินมากขึ้น เราก็ต้องคอยเตือนกันเองไม่ให้เหลิงไม่แล้วก็ใช้เงินให้มันถูกวิธีควบคุมชีวิตให้มันดีครับในเมื่อเออในเมื่อผมไม่มีแฟนเหมือนเพื่อนในวง ผมก็ถือว่าเออ ผมก็ดูเขามีความสุขกับแฟนเขาไปก็ได้
อ่ะ
ครับ
โน่ถามถึงเรื่องเดอะสตาร์สิบสองเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงและมีดราม่าได้ทราบข่าวบ้างไหมอะคะ
พี่โน่เดอะสตาร์สิบสองเขามีแบบ
ไม่ทราบเลยครับ
ก็คือมีการว่าเปลี่ยนคณะกรรมการยกชุดเออ
พี่โจ้พี่มาพี่เพชร ลบหมดเลยพี่โน่
มีข่าวว่าจะไม่มีคณะกรรมการชุดเดิมหลายคนก็แบบว่าดราม่าเสียใจในโซเชียลอ่ะ
ดราม่าว่า เป็นโลโก้ของของของเดอะสตาร์น่าจะเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
พี่โน่รู้สึกยังไง
อื มถ้า ผมคิดว่าถ้ามันเป็นจริงทีมงานก็คงมีการคุยกันแล้วนะครับเขาก็คงมีเหตุผลของเขาแต่ถามว่า ใจหายไหมใจหายกันทุกคนแหละเพราะว่าเดอะสตาร์ก็มีมาสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้ว อย่างพี่โจ้พี่มาพี่เพชรเขาก็เป็นเอ่อ สัญลักษณ์ ของของเดอะสตาร์เลยนะ
อืม
ครับคือการคอมเมนต์ของเขาวิธีการเอ่อ เขาเป็นส่วนหนึ่งอ่ะนะแต่แต่ในเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าทางผู้ใหญ่คงคุยกันแล้วล่ะส่วนตัวเราเองเราก็ไม่ไม่ได้รู้ในในเรื่องเอ่อ
รายละเอียด
รายละเอียดลึกซึ้งอะไรนะครับ
ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในบ้านเดอะสตาร์รู้สึกยังไงที่ อ่า ตอนนี้คือเหมือนมีคนเอ่อมีคนต่อว่าอะไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้อะไรเงี้ย
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
เป็นธรรมดานะคือผมรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องปกติอ่ะมันเพราะว่า ถ้าไม่มีเลยสิแปลกนะครับเพราะว่า
อืม
รายการนี้อยู่กับคนไทยมานานนะครับพอมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแฟนๆก็ต้องใจหายอยู่แล้วแม้กระทั่งตัวเราเองเรายังรู้สึก
อืม
ใจหายเลยแต่แต่แต่ขอให้ ขอให้จบลงด้วยดีหมายถึงว่า อย่างถ้าพี่โจ้พี่ม้าพี่เพชรจะไม่ได้ทำต่อผมเชื่อมั่นว่าก็คงจะได้มีการคุยกันกับ ทาง Exact แล้วนะครับ
อืม
ขอให้อย่าทะเลาะกันก็พอ
อืม
หมดแล้วเนาะ
เออ ตอบรับมันจะไม่ดีเท่าเดิมหรือเปล่า
ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของของเราที่จะไปกำหนดได้เนาะว่าแบบ กระแสตอบรับมันจะเป็นยังไงเพราะอย่างที่เห็นว่าเดี๋ยวนี้ ทีวีมีหลายช่องใช่ไหมครับ
อืม
มีรายการให้เลือกดูเยอะดังนั้น ผมคิดว่า บางบางอย่างในเรื่องของกระแสมันควบคุมไม่ได้หรอกมันสำคัญที่ตัวของผู้เข้าแข่งขันมากกว่าว่าเขาเข้ามาเพื่ออะไร ถ้าเขาเข้ามาเพื่อที่จะแข่งกับตัวเอง เข้ามาเพื่อที่จะให้ความสุขกับคนดู นั่นเขาไม่ต้องกังวลแล้วว่าเขาจะดังหรือไม่ดังขอแค่เขาทำในวันนั้นคนดูจะมาดูเขาห้าคนสิบคนหรือห้าพันคน เขามีหน้าที่ทำให้ทุกคนที่เข้ามาในวันนั้นมีความสุข ผมคิดว่าในเรื่องของกระแสหรือจำนวนคนก็คงไม่ใช่คู่แข่งหมายถึงว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลสำหรับ สำหรับคนที่มีความฝันจริงๆนะครับ